สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยครับ เจอหน้าผมทีไรก็น่าจะมีความรู้อะไรดีๆมาฝากเหมือนเดิมนี่แหละ หรือว่าบางทีอาจจะมาเล่า อะไรสนุกๆให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกันเนาะ ก็มีหลายคนบอกนะว่าเฮ้ยพี่พี่ลองเล่าประสบการณ์ที่พี่ไปตีไก่มาให้ฟังบ้างดิว่าเป็นยังไงกันบ้าง ว่าเออเฮ้ยพี่ไปเจอแล้วเป็นยังไงคู่ต่อสู้เป็นยังไงอ่าเดี๋ยวผมมาทำเป็น อี พี ต่างหากต่างหากให้แล้วกันว่าเฮ้ยผมเอาไปชนสนามนี้มามันเป็นยังไงประสบการณ์ยังไงแล้วมาเล่าสู่กันฟัง อ่าละกัน ถ้า ฟังผมเล่าแล้วไม่ค่อยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมันโม้หรือเปล่าว่ามันไม่โม้มั้งหรือว่าจริงหรือไม่จริงก็เวลาไปตีไก่ ผมก็จะ ไลฟ์สดบ้างหรือเอาไปโพสต์ลงในหน้าเฟซบ้าง ก็ไปติดตามไปดูคลิปเอาเองได้ละกันเนาะ แต่ถ้าคนที่อยากจะฟังผมเล่าประสบการณ์ว่าเฮ้ยไปถึงตรงนั้นแล้วตื่นเต้นยังไงยังไงก็ ผมเดี๋ยวผมเอาวันหลังเดี๋ยวมาทำคลิปแล้วเล่าให้ฟังกันละกันเอาแบบเล่าแบบหยาบๆนะไม่ต้องแต่งเติมคลิปไม่ต้องตัดตรงตัดเสียงอะไรนะเล่าผิดเล่าถูกก็ไม่ว่ากันนะอ่าแต่วันเนี้ยเราจะมีความรู้ดีๆมาฝาก ก็มีน้องคนหนึ่งเนาะถามเข้ามาได้ดีนะผมว่าผมรู้สึกว่าเคยทำแล้วก็ เคยทำลงไปแล้วคลิปตัวเนี้ยแต่ว่าไม่เป็นไร ก็มาทำใหม่ น้องเขาเม้นเข้ามาน้องหรือพี่มั้งน่าจะเป็นพี่ผมมั้งผมยังเด็กๆอยู่เลยนะเนี่ยยี่สิบเองนะเนี่ย ยี่สิบปลายๆแล้วขึ้นเลขสามแล้วครับปีนี้เนาะก็ วันนี้ก็อารมณ์ขันหน่อยนึงแล้วกันเนาะ แต่ผมไม่ได้อ่าเหมือน ในในข่าวนะที่ต้องขันเป็นนกเขาอย่างนั้นนะไม่ใช่งั้นนะ ก็เอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยววันนี้นะ ผมก็โน้ตไว้อยู่ว่าถ้า อ่ายังไงเนี่ย เดี๋ยว อ้ออันนี้ผิดอันนี้โน้ตผิดอันนี้คนละเรื่องกันนี่คนละเรื่องกัน อ่ะมันต้องมันต้องหน้านี้มันต้องหน้านี้เอ้ยวันนี้มุกแป๊กเยอะจังเลย <laughs> อ่าแป๊กเยอะจังเลยเนาะอ่าเอาแบบนี้แล้วกันอ่าเพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าไก่บางตัวเนี่ยจังหวะมันหอบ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 มันมีฟองออกตา ฟองออกตาเนาะฟองออกตาทั้งสองข้างเลยบางตัวก็ออกข้างเดียว อ่าใครรู้บ้างคอมเมนต์ลงมานะ แต่ผมรู้ผมรู้อยู่ผมรู้อยู่แต่อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าเออเฮ้ย มันเป็นอะไรวะ หรือมันเป็นยังไงทำไมเวลาหอบหอบฟองออกตา ถ้าถ้าเล่าจากประสบการณ์ของตัวผมเองเนาะ ก็คือว่า มันเป็นอย่างนี้ไอ้พวกไก่ที่มีฟองออกตาเนี่ย มันก็เกิดได้หลายสาเหตุนะหลักๆเลยก็ป่วยเรื้อรัง ไม่สบายหรือมีอะไรไปตันเพดานมันประมาณนี้ นะครับ ก็ประมาณสามอย่างหลักๆ แต่ว่าเราจะเล่าไอ้ตัวที่เราเจอบ่อยๆเลยให้ฟังแล้วกัน ส่วนใหญ่เนี่ยเอาเล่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 าไปทีละช็อตแล้วกันเนาะเอาแบบนี้แล้วกัน มันเป็นอย่างนี้ ลูกไก่ตอนเด็กๆอ่ะมันป่วย มันเป็นหวัด มันเป็นหวัดเรื้อรัง แล้วทีเนี้ยมันเป็นหวัดมากๆมากๆเข้ามากๆเข้าเนี่ย มันเหมือนกับโพรงจมูกมันตัน หรือมันเสียหรือประมาณเนี้ย นะครับ ที่สังเกตจากประสบการณ์นะ แล้วพอหลังจากที่ว่ามันเป็นหวัดเรื้อรังไปจนเรา รักษาหาย หรือมันอยู่ๆมันก็หายไปเองเนี่ย จังหวะมันหอบๆเนี่ย มันจะมีฟองออกตา ฟองมันจะออกตา เหมือนกับว่าโพรงจมูกมันเสียประมาณนี้ นะครับ มันก็เลยเหมือนกับลมมันตีกลับ มันหายใจออก ออกปุ๊บ แล้วทีนี้มันไม่ออกทางจมูก มันตีออกตา มันก็เลยออกเป็นฟอง เป็นฟอง เป็นฟอง จังหวะหอบจัดๆนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเหมือนกับโพรงจมูกเสียนั่นแหละ นะครับ ไม่ ไม่มี ไม่ ไม่มีอันตรายต่อไก่นะครับ เพราะว่าตัวนี้คือมันเกิดจากการรูจมูกมันน่าจะโพรงจมูกมันน่าจะมีการอักเสบหรือมีการเสียนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ถ้ามันไม่หอบก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็ อันนี้ตัวแรกที่เป็นนะครับ ตัวที่สองก็คือไก่คุณน่ะป่วยหรือเปล่า เป็นหวัดหรือเปล่า ไก่เนี่ยถ้าในลูกไก่เนี่ยเป็นหวัดเนี่ยหวัดมันจะเยิ้มออกมา แต่ถ้าเป็นในไก่หนุ่มตั้งแต่ประมาณอ่า หกเดือนอ่าหกเดือนไม่ได้ ใช้หกเดือนไม่ได้ ต้องพูดอย่างนี้ ถ่ายหนุ่ม ตอนที่มันเริ่มถ่ายหนุ่มแล้วอ่ะ ที่มันเริ่มขันแล้วก็ถ่ายหนุ่มขนสร้อยคอขึ้นขึ้นมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวบางคนถามผมมาอีกแล้วมั้งสร้อยคอคืออะไร ขนคอมันน่ะขึ้นมาแล้วกำลังจะสุดเนี่ย ตั้งแต่ตอนนั้นไปเนี่ย มันจะไม่เป็นไม่ค่อยเป็นหวัดละไก่อ่ะ สักส่วนใหญ่ถ้ามันไม่ป่วยหนักๆมันจะไม่เป็นหวัดให้เราเห็นว่ามีน้ำมูกเยิ้มละ มันจะเปลี่ยนที่เป็นอ่าใต้ปีกใต้ปีก เวลากลางปีกออกมาเงี้ยปุ๊บมันก็ขึ้นเป็นแผลตรงเนี้ย อันนั้นคือไก่เป็นหวัด เป็นหวัดหวัดแห้งที่ผมเรียกกันเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีน้ำมูกไหลออกมาละ ทีเนี้ยไก่อาจจะป่วยก็ได้ ป่วยแล้วทีเนี้ยมันจมูกมันตัน เวลามันเหนื่อยปุ๊บลมมันก็เลยตีออกตา ตาก็เลยเป็นฟองนะครับ ก็ ประมาณนี้ นะครับ หรือว่าอันที่สาม เพดานอะไรอะไรก็ไม่รู้แหละไปติดที่เพดานมัน ทำให้อ่าระบบหายใจมันหายใจได้ไม่สะดวก โดยเฉพาะสิ่งที่เห็นประจำเลยเนี่ยคือข้าวเปลือกตันเพดาน นะครับข้าวเปลือกตันเพดานเนาะตัวนี้ ก็ วิธีก็ง่ายๆก็คือเอาขนไก่มาแหย่ออกก็ออกละ ก็ มีถามมาว่าแล้วพอมีแนวทางรักษาไหม ถ้าเป็นจากสาเหตุแรกอ่ะ อ่า กับสาเหตุที่สองเนี่ยรักษาค่อนข้างยาก นะครับค่อนข้างยากเลย แต่ถ้าสาเหตุที่สามอะง่าย อ่าแนะนำว่าให้เอาขนไก่เส้นอ่อนๆนะเล็กๆอ่อนๆแย่ แย่ตามันสมมุติว่าตามันอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็แย่ตาทะลุออกปากจับมันอ้าปากนะจับมันหงายอ้าปากแล้วก็เปิดตาแล้วก็แย่ แย่ขนเข้าไปที่รูร่องของตามันอ่ะมันจะมีรูที่เชื่อมต่อไปยังโพรงจมูกแล้วปากแล้วก็แย่แย่มันทะลุลงมาแล้วก็ลูดลงมานะครับ เผื่อมันมีพวกเศษขี้มงขี้มูกอะไรติดอยู่เนาะเศษขี้มูกอะไรของไก่ติดอยู่ที่ระหว่างโพรงจมูกแล้วมันออกไม่ได้ เพราะมันไม่มีมือแคะอย่างเราไงมันออกไม่ได้แล้วทีนี้แล้วก็แย่แย่ไล่แย่ไล่แย่ไล่ดู แล้วก็เป่าเป่าเป่าตามันเป่ามันจะมีโพรงแล้วก็เป่าฟูดฟูดฟูด หรือบางคนใจถึงก็ดูดเอาก็ได้ดูดก็ได้แต่ผมไม่ใจถึงขนาดดูดนะดูดโพรงจมูกไก่ ผมไม่ใจถึงขนาดนั้น แต่ถ้าดูดไขหัวทางตาดูดเลือดอะไรทำได้หมดแต่ถ้าจะให้ดูดเสลดไก่ผมไม่เอา มันเป็นเชื้อโรคซะส่วนใหญ่เราไม่เอาดีกว่าเราอย่างนั้นมันเสี่ยงเกินไป นะครับ แล้วก็ เราก็แย่เสร็จปุ๊บลองแย่เสร็จดูปุ๊บ ไก่บางตัวแย่แล้วหายครับบางตัวแย่ก็ไม่หาย บางตัว มันเหมือนกับว่าโพรงมันเสียไปแล้วมันไม่หายนะครับมันไม่หายแย่ไปก็ไม่หาย สำหรับตัวที่ป่วยถ้าเราแย่ไปปุ๊บมันก็จะมีไอ้คราบน้ำมูกเหลืองๆไหลออกมา บางตัวก็เป็นใสๆบางตัวก็เหลืองๆเหมือนกับเราเป็นหวัดแล้วเป็นเสลดเหลืองๆนั่นแหละอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะเหนียวๆคอไก่มันกากทุยอย่างเราไม่ได้ไงแต่เราอะกากทุยได้มันก็ทำให้จมูกเราโล่งแต่ไก่มันทำไม่ได้ มันก็เลยบางทีมันก็เลยเออเกิดเป็นเสลดติดคอประมาณนี้ ก็ ถ้าป่วยแนะนำว่าฉีดยาให้มันเดี๋ยวมันก็หายครับเดี๋ยวมันก็หายไปเองแต่ถ้าไก่ที่ว่า เกิดจากหวัดเรื้อรังทำไงก็ไม่หาย แนะนำว่าทำไงก็ไม่หาย บอกไว้ตรงๆทำไงก็ไม่หายยากเพราะโพรงจมูกมันน่าจะผิดรูป แล้วหรือว่ามีอาการไซนัสนิดๆหน่อยๆอยู่ข้างในแล้วมันรักษายากพวกนี้ คือเป็นเรื้อรังไปแล้วไม่มีทางหายนะครับหายมาก็ไม่เหมือนเดิม ส่วนถ้าเพดานข้าวติดเพดานเนี่ยเราแย่ไปเนี่ยมันก็หลุดออกมาหมดแล้วพวกข้าวพวกอะไรหลุดออกมาหมดเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังว่าสาเหตุมันเกิดได้ประมาณสามอย่างเนาะสองอย่างแรกเนี่ย ส่วนใหญ่รักษาไม่ค่อยหายแต่อย่างที่สามรักษาง่ายสุดอย่างที่สองก็รักษาได้อยู่แต่ก็ยากหน่อยเหมือนกันถ้าเป็นหวัดหวัดแห้งหวัดอะไรพวกนี้ก็ต้องหมั่นใส่ใจครับหมั่นใส่ใจหมั่นดูแลแล้วกันแล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ไออย่างแรกถ้าเป็นหวัดเรื้อรังมาเนี่ยคุณควรจะรักษาแต่ตอนเด็กๆไม่ให้มันเป็นเรื้อรังมาจนสุดหนุ่ม เมื่อกี้บางคนอาจจะงงนะว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่บอกเป็นช่วงอายุไก่มาว่าเออเนี่ยตั้งแต่อายุเท่านี้ไม่ไปอ่าเป็นหรือไม่เป็น ผมจะใบ้ให้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยววันหลังผมค่อยมาทำคลิปให้ฟังแล้วกันว่า จากประสบการณ์และจากการสังเกตแล้วกันเนาะตัวนี้นะ อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่าเราสังเกตมาแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆ คุณก็ไปสังเกตของคุณดูแล้วกัน ไก่ที่ว่ากำลังขนกำลังถ่ายแล้วกำลังจะสุดหนุ่มอ่ะ ไอ้พวกไก่พวกเนี้ยส่วนใหญ่อ่ะ มันจะไม่เป็นหวัดแล้ว ทุกตัวหรือว่าไก่หนุ่มจะไม่เป็นหวัด จากไก่ที่เป็นหวัด มันก็จะหายเป็นหวัด เปลี่ยนเป็นหวัดแห้งแทน แล้วไม่ค่อยแสดงอาการ ทีเนี้ยแต่ถ้าลูกไก่เนี่ยมันก็เอ่อมันก็ยังเป็นหวัดอยู่ ไอ้เรื่องนี้ผมอ่าเดี๋ยวผมขอไปศึกษาเพิ่มเติมสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเป็นวิดีโอแบบ ชัดเจนของมันไปเลยดีกว่าว่าเออทำไมมันเป็นยังไง มันทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทำไมเริ่มสุดหนุ่มแล้ว มันถึงหาย ผมจึงระบุไม่ได้ เพราะว่าไก่แต่ละตัวสุดหนุ่มอายุไม่เท่ากันนะครับ ไก่บ้านไหนเลี้ยงดีสุดหนุ่มเร็ว ไก่บ้านไหนเลี้ยงไม่ดีสุดหนุ่มช้า ไม่งั้นมันจะมีหรือสองปีชนขวบเออสองปีสุดหนุ่มอ่ะ คุณเคยได้ยินคำนี้สองปีสุดหนุ่ม แปดเดือนสุดหนุ่ม เจ็ดเดือนสุดสุดหนุ่ม หกเดือนสุดหนุ่ม สิบห้าเดือนสุดหนุ่ม อ่า มันใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนพฤติกรรมของคนเราในการเลี้ยงมันไม่เหมือนกันเนาะ ต้องอธิบายกันแบบนี้เลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวยังไง วันนี้ก็มาให้ความรู้สั้นๆ อาจจะไร้สาระไปหน่อยคลิปนี้ โอ้พูดผิดพูดถูก แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็มา เล่าสู่กันฟัง มาคุยตลกกันอารมณ์ดี เฮฮากันบ้าง เครียดๆก็มาเครียดต่อแล้วกันฟังผมพูดแล้วก็เครียดต่อไปอีก <laughs> อ่าโอเค รับลาเท่านี้ครับ